สบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนนะ ได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่พี่น้อง แล้วก็ได้ยินเสียงชัดเจนอยู่บ่พี่น้อง แบบโทรศัพท์มันแบบว่า เป็นเสียงแหบๆนะ เป็นเสียงแบบ บ่เป็นตาฟัง <laughs> มันเป็นนำโทรศัพท์เนาะพี่น้อง จักเฮ็ดจั่งใดก็ยัง คันมีเงินนี่ซื้อไมค์เนาะพี่น้อง ใส่ไมค์คือสิดีกว่าเนาะ คันเราได้เสียบไมค์หั้นนะ สบายดียามเช้าออกมานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ออกมาสามหน้า ออกมาสามหน้าก็ได้ยินเสียงเพลงวนวนวนมาเนาะ ได้ยินบ่ พี่น้องคือสิบ่ได้ยินดอก คิดฮอดบรรยากาศตอนยังน้อยเลย ดำนาฟังเพลงเนาะพี่น้อง ฟังวิทยุคลื่นนั้นคลื่นนี้ ไผเคยอยู่บ่พี่น้อง <laughs> ชีวิต ภาพเก่าเก่ามัน ย้อนมาเนาะ <laughs> เมื่อก่อนตอนยังน้อยนะ ดำนายามใดอีพ่อเลาก็มักเปิดวิทยุเนาะพี่น้อง มีวิทยุเครื่องหนึ่ง แล้วก็เปิด เดี๋ยวนี้เขา แล้วก็มี โฆษณาเนาะพี่น้อง อันนั้นเว้าหั้นนะ โฆษก เขาเอิ้นโฆษกเนาะ บ้านเราเอิ้นโฆษก เขาเจ้าเว้า แล้วก็เพื่อสิได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งก็เฮิงแหล้วรอคอยเพลง แล้วก็มาสมัยใหม่ก็ มีเพลงโหลดได้ ก็ฟังแต่เพลงต่อเนื่องกันก็ม่วนอีกเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ YouTube เดี๋ยวนี้ แต่กี้โดดมาแต่ในอันนะ ในแมปเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ทันสมัย บ่มีการโดดมาแล้ว <laughs> มื้อนี้ท่าเบิ่งสิแล้วอยู่บ่ มี เอฟ ซี ถามว่าข้าวมันเบิดญ้อนหยัง ข้าวมันเบิดญ้อนน้ำท่วมเด้อพี่น้อง บ่ได้เบิดญ้อนหอย ที่มันว่างว่างไป ฝนรินมาข้าวกำลังเกิด เกิดแล้วนะ แล้วฝนก็รินมาพอดี แล้วบัดนี้ มันก็ท่วมเอาข้าวกำลังน้อยน้อยหั้นมันก็ตาย ตายแล้วมันก็หอยกินหั้นนะ ตอนน้ำท่วมหอยมันก็หลายเนาะ มันก็มา โอ้ มื้อนี้จ้างเขาเจ้ามานำปลาดินมา จักโมงล่ะ เจ็ดโมงครึ่ง โอ้ ปลาดินมาเฮ้ย ยังกะแปดสิบปลาย มัด อยากให้มันแล้วไวไวเนาะพี่น้อง บ่ได้เอามา
ไอ้เด็กหน่อยไปเอา นะเขาเหม็นเขาเอาอ่ะ ออกไปเขากิน นะสามนะ
นี่จ้างคนมาซอย
อะเองนะมันลงลาย
ทันแล้วบ่น่าเจ้า
ย่างสามให้มันมีบอลเด็กบอลน้อยอยู่นะ
โอ้
หานักสามไปนะ
สามคือกันเนาะ
ลายจะที่หันแดวนะ
โอ้ มันก็เป็นหลายๆจังซี่คือกันอยู่บ่น่าเจ้า
โย ลายคนนี้ลายเป็นให้ดูนะ
บ่
เรือมันย่อมแย่มจะสิ
เออ
ได้กะเป็นตาผมได้สะ
เบิ่ง
ถ้าเนี่ยจะได้กะน้ำในขับพริก
โอ้
รับจ้างเอาทหารดำรับจ้าง
โอ้ ใส่กระปุกก่อนพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หน้าให้นี่แกนแกน แกนเนาะ
อืม
เจ็บ
แย่
เจ็บปวดหัวปวดมือผู้แหละ
กูหัน มีที่เก็บแต่ว่าบ้านเอาเนี่ยยาล้างนี่มันสการใจเป็นตัวนี้
เออ
มีที่นั้นเป็น แต่ กระเบื้องดำ เก็บพอปัก
อืม
นี่นี่นี่ว่า
เมียยังเจ็บมือแห้ง
อืม
จังว่าดำบ่ได้หลาย
มันแก่นลมขึ้นหน้ากูไข่ หน้ากูเหยียบลมวัววัว
เออ
อันนั้นบ้าบ่เลยเส้นน่ะมันหอย หอยลายก็ได้เก่ง อันนี้มันเป็นดินอะไร
ดินแข็ง
ดินแข็งดินดาบ
เออมันไทยบ่ลงตอนไทยก็ได้
ของไทยอันนั้นเนาะอุ้ยบ่ได้เอากระตามาใส่หอย
ข่อยอันนี้มีแต่หอยหน่วยใหญ่ๆเลยนี่ ว่า ว่านนี่ก็เก็บได้น้อยหนึ่ง เก็บว่าเอาไป กินหั้นนะไว้กิน
กันอันนี้ก็เอาให้อีโนมันมาจากกรุงเทพก็เลย กินได้อีโลนึงโลปลายก็เลยว่าฝากเมื่อให้อีกง
โอ้
เอาไปติดอีกกงก็บ่ได้มื้อ
ยอมาเนาะ
อืมแล้วส่งสกาด
โอ้ ว่าสิเมื่อมื้อนี้บ่
เมื่อนี่
โอ้
ทบีบลุกแต่เรือโอ้ยข้าวไปจอดเขาบ่ทันลุกแต่อยู่แต่เนาะ ไปใส่บ้านเรียนก็อันสภา
โอ้
หายหาชี ไป ไป เรียนเนื้อไปไปเฮาว่า น้อยหันบ่ทันลูก
สนุกดอกน้อย
มาแค่กับกัน
เด้อพี่น้องดำหน้าแก่ แก่นแก่
อดเอานะ ที่ได้มันกูหันปากกูได้กูไปรับปาก
บ่
ที่ได้แล้วท่านมีกะอันดกย้อนเอาแต่สิกระไร
หันขั้นโลกย้อนก็ได้คือกัน กามันก็ที่อยู่ทางลุ่มค่ะให้เทิงค่ะ
หน้าดงกับบ่หึงดอก
นี่มันยากนะมันแก่นนี่แหละ ได้ยินเสียงชัดเจนอยู่บ่พี่น้อง
ไป
ลม
มัน
ลมพัดแต่มันแบบ
บาง
เสียงมันก็ซึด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 
ฟักไป
เดี๋ยวสิเอามาหาเลยสิ
แรกกันสามน้ำเวิดนะ โอ้ย เด็กก็อยาก
คลิปนี้ก็สิแจ้งพี่น้องเลยเนาะพี่น้อง
มันเนี่ยตา
ดำหน้าเดียวนี่คือ แม่สายป่านสิไปไทยเนาะพี่น้อง ไปกรุงเทพพี่น้อง
นั่นก็คือบ้านเนี่ยบัดเจ้าแล้วว่าตามหน้าไปตามต้นก็แน่
วันที่
เออถ้าว่ายังอยู่น้อยหนึ่ง
วันที่สาวกว่าๆนี่แหละเนาะบ่ฮู้สาวเท่าใดแต่ว่าบ่เกินดอก
ว่าแบบ
แต่ดำหน้านี่แหละพี่น้อง ทางเบิ่ง ไปกรุงเทพหาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิไป จั่งใด ไปกรุงเทพเด้อนี่หลังจากที่บ่ได้ไป จักปีสายป่านได้สี่ปีปลาย ห้าปีเนาะพี่น้องห้าปี ห้าปีปลายเนาะ บ่ได้ไปกรุงเทพไปไทย ไปกรุงเทพหั้นนะ มันบางทางแห้งๆไปก็ได้ สามหน้าแกนนำกันพี่น้อง
สาวหน้าแกน
บ่สามก็เสียดายก้า ก้ามันเหลือหลาย
กูก็ยังรับจ้างเอานะเอ้ยอยากจ้าง
โอ้ยเจ็บเบิดหัว
บ้านใส่ไปไรก็บอกกินเขา
เจ็บเบิดหัวปมือ
มุดกระโบดเอาเป็นวัน
เจ็บอะดีหรอ
โอ้โห โอ้ย ไปบ้านเขาเจ้าเน่ ลงหมด โอ้ยเจ้ ลูกมาสามหน้าตัวเอง
มาเอาเบิดบ่นาดเอาฮะ
โอ้ยแถวหนึ่ง แม่ข้าแวะ ก็ เฮ็ดไปเพราะอะไรกิน เพราะว่าอะไรเอาเขาน้ำมัน
โอ้
แต่ได้ มันบ่ออกบ้านนี่ก็น้ำมาท่วมไปบ้านใช่อีกอะ ออกมาย่องมาแย่งก็ได้พอกะเขามาสา
อ๋อ
หาเก็บ ก็เอากระตาเอาคนมาใส่หอย
ตาอยู่ไส
นี่ก็เทียงมึงหันดี
โอ้
กูบอกว่าเอาลงมากูลุกย่างมาเบิ่งกูว่ากะมีบ่ อย่ามาสู้ท่านเอามา
อันซ่อนมันมีแต่ดวยใหญ่ๆนะหอยนี่
อืม
เก็บบ้านนี่ได้คู่หนึ่งกันได้จิ้ม
จักใจสับปลาวะลูกใจ เมื่อบักใหญ่นะ จ้ะ
แล้วหอยมันน่ะนี่มันสะอาดอยู่นี่
เอาไปกิน ลูกเป็ดให้
มันบ่มีน้ำให้หน้าภายในมาได้อยู่นี่
เขาหัน ที่เสียเนี่ย ลูกน้องกินนั่นโอ๊บเอาในห้องมันดิ
อืม
ในน้อยๆในห้องอันห้องมึงเห็น
อืม
กองจิเพะตั้งกูมาหาไปหน่วยเนาะ
เออ เอาไปให้เป็ดหันโอ้ยคักนะฮะ
อาไปให้เป็ดหน่วยเนาะ ไข่ได้ได้เป็ดตามตู บัดไข่หน่วยหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งเป็ดแม่สอง
เออ
โอ้ งาม งามจนมือเด้อ เขาเก็บเตี้ยบ่นี่
ฮะ
เขาตัวอันแฟ่หันบ่
เออ
ของกูหันบ่ออกจาก
เขางั้นหันแหละ
เยี่ยมนะมันว่าที่ได้นะ จะออกน้ำแต
เขาอันนั้นเขาศรีสะเกษ
่
ได้ยินแต่เสียงเพลงม่วนๆมา บรรยากาศดีพี่น้องน้ำหน้ามื้อนี้ ลมเย็น แล้วก็บ่แดดเนาะ พอดีม่วนน้ำหน้าจักสีค่ะพอดีม่วน คันแดดอะก็เมื่อย ย่างกันจนมืด
ตรงหน้าเราเนาะ
อืม
มัน มันตรง มัน ไปปั้นเตาพอกอยู่เนาะ
อืม แข็งดีเนาะ เครื่องแห้งแข็ง
อ่ะอีตุยนะ ว่า เนี่ยเป็น ดูเสียงอย่างแค่ ได้ต้องลวกมาเลย ปับปับปับ
เอาสตุ้ยเห็นก็งามบ่งามอยู่บ่เขาเนาะ
ฮะ มันบ่ได้ออกนะ
ออกคือกัน
ออกแต่แถวตึกเล็กน้อยสามลายมันก็เป็นตาผมประจัก
เออ
มันมีกะ เรื่องยัง กะว่าทำหน่อยตรงสอบมันโตกตานะ พอด
อืมี
เดี๋ยวนะมา ได้กะแท่นเพาะ กะตัวเองเสียงก็ได้น้อยนึง น้ำแห้งนะคุณบ่อยบ้านกันนะดู บ่ถูกมันก็พอละอยู่พอจะดีกะเนาะ
อืม หามันมาถ่วมไว้
นะก็บ้านเด้เอาฮะก็แตกงอขาวๆมาถึง บ้านดำกับโบ หน้าคือนี่ฮะก็บ้านเดี๋ยวว่าไปซื้อ มันเป็นจังไดล่ะ ออกมานกก็ได้หลาย
อืม
แล้วลูกกันแก่บ่จักนกกะปี
แล้วน่ะบ่
อยู่หอยกับพ่อหอยหน้าคือ
บ่ได้เฮ็ดได้แซ่มีหอยเลย
เลยนะกูตัว
บ่
เฮ็ดหน้าเสะ
ก็ไปเนาะ
อืมนะ หอยหลายหากว่าหลายเป็นไดนะมัน หาบมากคงมือ บ้านก็ ง่าย
จีมคายนี่บ่
โอ้ยจิ้มไปนี่เห็นมันหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเฮากะ ไข่เป็ดนี่นี่เอาจังซี่ บัดบ่อยากกินก็มากินบางหันก็ โอ้เป็นหมอกับบ่ยะลูกหลานกิน
เออ
แซ่บเขาก็แซ่บ
บัดยามมันเอามาก้อยกินก็พอกินนะฮะ
อืม อ่ะมาบ่มีแนวกินเขามากิน
อืม
ขายก็รู้ซะเขา
เออทราบพุ่นเนาะ
อืม อาหารบ่ได้ก็สิได้ไปหาจิตเร็ว นักหอยไปหามะกะ
เพื่อสิแบกมาฮอดเนาะ
อืม ติดติกายยังเบากินไปที่นี่มันก็เอามา ติดมันไปขาย เกิดจะมา เนี่ยเนี่ยสภาพเราหายหาตีบะนี่ ได้ไม่เท่า
เออ
สามสิบ สามสิบก็เพราะว่าไปซื้อบัตรเติมเงินว่าเขาหักเอามาเอาอีกเช้ามึงเจ้าไปซื้อไข่ให้เขา เรียนน้ำมึงก็ให้หาสิบก็ไปให้กูเวิร์ด
อืม
เจ้าว่าไปตะเลิกไปใส่ว่าไปเรียนเมื่อเอออภัยทีหลังแล้ววะ เจ็บแขวให้
เศร้าแล้วบ่เจ็บแขว
เจ้าอูเลย เจ้าไปว่าแขวคุก หก
อืม
มันหัก นี่
อีแม่งบ่
อืม แบบเรื่องนี้ยังเจ็บอยู่มันบ่ได้บอก เล่นมาไปเด็กไปเด็กแม่ค้าแต่บ่มีเขาว่า เขาสิกันลูกแต่อยู่แต่เนาะ
เห็นแต่มันมาแต่เพิกอยู่
อืม
อยู่เพื่อน
กินข้าวกินน้ำก็บ่ว่าดอก <laughs> ไปแต่เด็กแต่ดีเนาะนะ
อืม หมอก็ตื่น มันเสือมันก็กินข้าวอยู่เฮือนหั้นแหละ
อืมมันเสือมันก็บ่กินดอกอยู่คือมันคือกันมันคงกินข้าวบ่หลายดอก กินขนมแล้วก็แหละ เงินมันจะได้กับบ่ยากซื้อขนมมากิน เจ้ากินแต่เด็ก
น้อยกับเพกของมันตื่น บ่ายโมงสองโม ปวดหลังเถื่อ
มันจะเมื่อเสะบ่
หืม
น้อยๆค่ะ
อืม
ยินบักแค่ด่างโลดด่างละถามหาหนังสือโลดว่าจะไปเสะ
โอ้ บ่แม่นบ่
อ้ามบ่ทันตื่น เขาบ่ได้เบี้ย ไปหน่อยชุด น้ำหน้าโตอีเดียวค่ะน้ำกูต้องให้ไทย โอ้มันทางให้เพิ่นเพิ่นเลย ต้องให้ได้ให้สักแค่ไปไทย ดำ นะ มันจะได้
บักอามลูกไผว่าลูกไอ้ไอ้แค่
ลูกแค่
มักอันนั้นเด้บักแค่นเด้ซะ
แค่ลูกอีแม่
โอ้
กับบ้านมันเป็นไปรำหน้าอยู่เพียงคุ
โอแกนให้ก็ลูกลูกไอ้แม่นเนาะ
แค่บักโอไปรำหน้าอยู่เพียงคุ รำจอยกูสาว
เออ ไผ
บักแค่นแล้ว
โอ้บ้านนี่หวะ
อืม สองมือเลยดีคนป่า
โอ้
แอนจะปูมือถือคอย มือเจ็บ หนักหลาย หาอยู่ ผู้ไอ้ไทย กงกง
ห่วยอันนั้น
ก็กง
ไอ้เดิม
เออ น้ำกระแช่หึงเดี๋ยวบ่น่ะ
อืม
เป็นท่านดุนะ
มันแก่นะมันแก่ตั้งแต่ที่ แก่ตั้งแต่ผู้ใดนะจ้ะ
บาดคุยใจผู้เดียว เดียว
โอ้ยแต่เจ็บปวดมือเนาะ
กูก็หากระเช้า บ้านนี้กูก็บ่มา กูมือดิเอาเลยสิ